โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม รู้ว่าไม่ดี จะผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังดื้อรั้นไม่รู้ว่าทำไมยังดื้อด้าน เลวสิ้นดี ว่าไงคิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไปเอ้าฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้ต้องควรตาย แต่จะให้ทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ คนเป็นล้านหัวใจทำไมไม่รักก็เหลือคนยังโสดตั้งมาก ไปรักเขาบ้างสิ มันผิดคือใจไหมหัวใจทำไมไม่ฟังก็รู้ว่าใจของเธอมันไม่ว่าง ดูบ้างสิ คิดว่าไงคิด ดังกว่านี้ได้ไหม ว่าดูที่ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไปเพราะฉันไม่ได้ แค่หยุดใจไม่ไหว ผิดจริงๆอย่างนี้ต้องควรตาย แต่ใจทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ดังๆมันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป เพราะฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆที่สมควรตาย แต่จะให้ทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ แต่จะให้ทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ
อันนออันนอ เอาเว้ยเอาเว้ย ตายแล้วตายแล้วพี่เอ๋ว่าไงคะพี่เอ๋
ส่งส่งถึงไหมคะพี่เอ๋
โหนี่เป๊กพี่เอ๋เลย ไม่ใช่
ค่ะคุณรอดค่ะ
หัวเราะอย่างนั้นเนี่ย
โอเคค่ะพี่เอ๋ว่าไปค่ะ
เครียดเลย เหมือนโดนดึง
เบาๆด้วย
เหมือนโดนดึงเข้าไปคือด้วยด้วยด้วยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังแล้วสนุกฟังแล้วแบบอ่ะร้องร้องร้องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกอินแบบถึงอะค่ะเวลาตอนส่ง
อืม
เออ
อ่าเอาสิเอาสิ อ่าค่ะ
ฮัลโหล
ขอครูโรจน์ค่ะ
ฮัลโหล มันเสียงหาย
ฮัลโหลฮัลโหลอีกแล้ว ผมชอบครับ
ค่ะ
ดีกว่าวันดีกว่าสามสี่วันที่ผ่านมามาก แล้วก็ ฟังจากตรงนี้ อาการวูบวาบยังไม่ค่อยเห็นยัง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 มีไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
อันนี้อาจจะต้องพึ่งพาคุณครูที่อยู่ทางบ้านฟังดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้แต่ว่าตรงที่ครูเคยคุยให้ไว้ว่าจะทำยังไงเมื่อทั้งว่าจะอะไรสมสมควรอะไรเงี้ยมันดีขึ้นเยอะเลย เธอเธอเหมือนปรับคอมเพรสเซอร์ของเธอได้ในตอนนี้
ครับ
ไมค์เท่านั้นเองแหละเวลาเธอสวิตไปสวิตมาสวิงไปสบายมาอะไรนั่นมันระวังไมค์ตรงนี้มันจะมันมันจะหลุดออกจากปากเธอหรือเปล่าแล้วเวลาเธอแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันผ้ามันไม่แข็งมันไม่ไม่ขาดเท่าไหร่
อ๋อ
มันเป็นไม่ค่อยร็อกเท่าไหร่ตรงนั้นนะฮะก็คือเสียงน่ะก็ชอบแล้วแหละทีนี้ยังพรุ่งนี้ต้องไปลองดูเธอเองนะลองได้แต่จะทำยังเมื่อทั้งหัวใจทั้งหัวใจมันรักเธอเคยร้องสูงใช่ไหมหรือไม่เคย
ไม่เคยครับเคยร้องเล่นๆมันรักเธอแต่มันมันไม่ไหวอะ
ไม่ไหวเหรอครับ
ไม่ไหวครับมันจะปลิ้นเอา
มันจะปลิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณนี่ลองทำสักครั้งหนึ่งให้กูกล้องดูที่นู่น
อ๋อ
ลองดูว่ามันเป็นยังไง
ได้ครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็อย่าไปทำถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปทำ แต่รู้สึกเหมือนเสียงของเรานะมันมีพอที่จะรับกับตรงนี้ได้
ถ้าอย่างนั้นเป็นวากได้ไหมครับ
ก็
เหมือนเริ่มจะทำได้
เธอเธอเธอต้องลองไปทำดูไง คือเพียงแต่เราไม่เคยได้ยินเท่านั้นเองแหละ
อ๋อครับ
แต่นี้พอเธอเริ่มทำได้เนี่ยเราอยากจะให้เธอลองทำดูให้พรุ่งนี้ต้องลองก่อนนะไม่ใช่ไปซัดบนเวทีไม่ได้นะเออไม่ใช่ว่านึกสนุกขึ้นมาแล้วไปซัดบนเวทีนะไม่ใช่นะเดี๋ยวไปปลิ้นบนเวทีนะยุ่งเลย
ครับ
คือพรุ่งนี้ลองทำให้ครูก้องดูก่อนนะครับว่าเนี่ยผมเอออุ้ย
โทษครับ
<coughs> ก็ไปลองไปซัดคำว่ารักเธอตรงนี้อัพขึ้นไปสูงๆเลยแล้วก็แล้วก็แล้วก็สะบัดมันยาวๆเสมือนหนึ่งว่าเธอกำลังวากอะ แต่ว่าเธอต้องเข้าเธอต้องเธอต้องรู้สึกด้วยนะอย่างที่คุณน้องบอกไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็จะตั้งใจว่าฉันจะวากแล้วตอนนี้มันว้ามันมามันจะตกใจเหมือนอย่างที่พี่เอ๋ไม่น่า
เมื่อกี้ตกใจ ทำไมเหมือนกัน
นะเข้าใจป่ะฉะนั้นตรงนี้ลองทำดูแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเสียงของเธอนะครูว่ามัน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 ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแม้แต่แต่เสียงหลบที่เธอทำตรงนั้น ไม่ไหวหรืออะไรหลายๆอย่างตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับชอบครับคุณน้องครับ
โอเคค่ะ
ครับ
การเคลื่อนไหวเป็นไงคะคุณเจคะ
ชอบนะคะชอบมากเหมือนที่บอกครูเงาะว่า มาริวเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาเขา perform ดูแบบเป็นรุ่นใหม่ดูแบบ perform ของเขาน่าจะเป็นหนึ่งในไอดอลของเด็กรุ่นใหม่คือชอบรู้สึกมี energy ส่งถึงสิ่งที่ห่วงอย่างเดียวคือเรื่อง เรื่อง blocking เวลาอยู่ on stage เขาสนุกมากเขาจะแบบบางทีลนหมดใช่อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องดูดีๆนิดนึงเพราะตอนนี้มันแคบไงครูยังไม่เห็นกับ กับตรงที่จะหยิบกีตาร์อันเนี้ยครูใจแป้วทุกครั้งแล้วถ้าเกิดมารู้ไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับโดนคนด่าแน่ทำไมปล่อยให้น้องทำอย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องซ้อมเยอะๆอะไรเงี้ยตรงกับตรงนั้นกับตรง prop อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อกี้นี้ตอนจริงๆเขาดีดกีตาร์จริงๆในช่วงเสียงสูงๆเขาดีดจริงๆค่ะ ปกติเวลาซ้อมดีดจนหมดเลยแล้วก็ร้องด้วยแต่ว่าเมื่อกี้นี้เขาสนุกแล้วเขาก็ออกมาหลุดจากจากไมค์มันก็เลยร้องต่อไม่ได้เขาเลยวิ่งกลับไป
รีดจริงๆเลย
อย่างเงี้ย
อืม
ก็ เจเจชอบนะคะ
อืม ค่ะคุณต่อค่ะ
ชอบค่ะใจเต้น
แต่เต้น
อ๋อ
เต้นสุด
ใจเต้นใจเต้นใจเต้นเออ แก๊งลองดูว่าเออจะไปหยิบกีตาร์หรืออะไรเงี้ยพรุ่งนี้ลองซ้อมบนเวทีให้ให้มันแม่นแม่นแม่นจะได้ไม่ไขว่คว้าขวักไขว่อะไรอย่างนี้
ได้ครับ
แล้วก็เนี่ยเวลาที่ความรู้สึกจริงๆมันออกมาอยากสนุกอยากให้สุดอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นตัวเองพอเป็นตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์ออกมามีเสน่ห์ออกมาจริงๆพอมีเสน่ห์ก็จะหล่อขึ้นโดยไม่ต้องแบบ พยายามอะไรอย่างนี้
น่าอยากโศก
อยากโศก
หน้าอยากโศกพี่เบิร์ดบอกโหชอบทำหน้าอยาก
เอาให้ออกออกมาให้เต็มที่แล้วเวลาแกงคิดอะไรในหัวเยอะๆลองลองดู
น่าอยากโศก
feedback จากคนด้วยจะได้ออกมาพอดีรับส่งให้พอดีจะได้ไม่ใส่ปังปังปังไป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 คนเดียวอยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นบ้าบอไปดูเฮ้ยคนกรี๊ดเยอะอีกเอาเยอะอีกกรี๊ดน้อยเอาดูตรงนี้กรี๊ดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่ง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 ออกมาแล้วแล้วดู
จริง
feedback ด้วยรอนิดนึงแกงต้องรอฟังจังหวะดูจังหวะสิ่งสิ่งที่อย่างเดียวเลยที่ต้องเพิ่มรอจังหวะนิดนึงฟัง
ว่ากินเย็นที่
ลองด้วยฟังด้วยอย่าอย่าทิ้งหูอย่าทิ้งหูลองดู
ครับ
เราเป็นไก่ฟ้า
ตามองด้วย
ครับ
ไก่ดินกินหญ้าไก่ฟ้ากิน
ได้แก๊งเท่มาก
ขอบคุณครับ
นิดหนึ่งครับคุณน้องคุณรถขอผม
ค่ะ
เธอจะ ว่าไงอย่างนี้กันหรือเปล่าในตอนต้นต้องลองซ้อมด้วยนะครับตรงนี้นะพรุ่งนี้พอไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งร้องด้วยโทนที่สูงเลยทันทีทันใดพอก่อนตอนได้ไมค์มาแล้วเนี่ยตอนที่
ครับ
sound check กับ on stage เนี่ยเพื่อเนื่องโดยเรายังไม่รู้ว่าระดับจะเป็นขนาดไหนเนี่ยขอ sound engineer เขาดูว่าไมค์จริงๆจะต้องร้องขนาดไหนเธอจะได้ยินตัวเธอเองในมอนิเตอร์ขนาดไหน นะครับแล้วก็แล้วก็ตอน
ครับ
พี เอ เธอจะได้ยินขนาดไหนเพราะฉะนั้นก่อนที่เธอจะทักทายคนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเธอจะทำหรือเปล่า
เคยแบบร้องให้ร้องอย่างเงี้ยเราลองผิดอะ
ถ้าเธออยากจะทำ ทอดลองเช็คก่อนตั้งแต่โน้ตตัวต่ำๆขึ้นไป
ร้องผิดแล้วแบบอายดูว่าเขาเห็น
จะสวัสดีครับจะ ว่าไงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โผล่เข้าไปปุ๊บไปว่าไงเลยไม่ได้นะว่าไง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 ไปค่อยๆไป
เวลานักร้องให้เราร้องเงี้ยเราร้องเต็มที่แล้วผิดแล้วเขาแบบ
ครับโอเคครับครับ
เข้าใจป่ะ คือค่อยๆทำดูซิว่ามันจะเป็นระดับขนาดไหน
อ๋อคุณโรจน์หมายถึงว่าถ้ามันออกมา
ถ้าเธอจะทักอ่ะ
อ๋ออ๋อครับ
ถ้าเธอจะทักเพราะไม่แน่ใจ
ครับ
เพราะว่ามันชอบมีอะไรโผล่ขึ้นมาบนเวทีแบบนั้นเพราะเธอ
ล้น
พอพอมันเห็นอะไรเงี้ยก็ลองเช็คดูไง
<laughs> ครับ
จะทำหรือไม่ทำเนี่ยลองทำดูก่อนลองทำดูก่อนถ้าเกิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปล้นบนเวทีเดี๋ยวไปทักเพิกเลยอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ลองลองเช็คดูระดับเสียงของตัวเองอ่ะกับไมโครโฟนกับวิธีการทักไมค์จะต้องอยู่ขนาดไหนอะไรเงี้ยทำด้วยนะเพราะมันไม่ใช่เท่าที่เราอยู่กันตรงนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
มันใหญ่กว่านี้ฮะ
ครับ
โอเค โดยรวม สำหรับครูครูว่าดีครูก็ชอบนะคะ ส่วนที่จะไปพัฒนาได้ก็คืออันนี้ข้อควรระวังก็คือ เรามักจะชอบวิ่งพล่านบนเวที
อืม
เหมือนกับมีใจคิดว่าฉันจะต้อง entertain ให้ทั่ว แต่ต้องไม่ลืมว่าความเป็นเพลงนี้ด้วยความเป็นร็อกด้วยความมันแน่นกว่านั้น นะคะ จะจำไว้เลยลูกว่าหนูจะวิ่งหรือหนูจะให้ขอเสียงหรืออะไรเป็นเพราะเขาคือคนดูทำให้เราต้องไป เป็นเพราะเขาทำให้เราต้องถามเป็นเพราะเขาทำให้เราอยากจะ
อืม
entertain ไม่ใช่เป็นเพราะเราอยากจะให้เขาทำนะฮะ
อืม
ครับ
มุดมาริวร้องไปหนักๆสื่อสารอะไรของมาริวไปปังปังหูจังหวะหูคนตรงนี้มันมามันก็มามันด้วยกันมันมันมันทั้งลูกหูมันอยากไปเล่นกับเขาจังเลยเห็นจึงไป
ครับ
ไม่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยครูกลัวว่าหนูจะไปกลายเป็นดีไซน์แล้วมันจะรกในการที่ว่าเราจะโอ้โหยัดเยียดมากไปเลยอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงคือว่าลองไปปรับเพิ่มขึ้นมา ด้วยในเพลงเนี้ยข้าน้อยสมควรตายโอเคเพลงมันมันเพลงมัน hard หรืออะไรก็ตามแต่มันมีความกวนอยู่ในนั้นด้วยนะ ถูกไหมซึ่งครูเห็นมันแพรมๆออกมาในมาริวแต่มันมาน้อยไปหน่อยครูมองว่ามันน่ารักดีที่แบบว่าก็รู้ว่าเป็นเงี้ยทำไงได้ก็มันรักอ่ะใช่ไหมคะมันมีลูกอ้อนตรงเนี้ยที่จะทำให้น้ำหนักมันไม่ได้
อืม
dark ไปทั้งเพลง
ครับ
ไม่งั้นมันจะดูแบบโหเค้นตะเบงมากแต่มันมีที่แบบรักเธอก็ทำไงฉันสมควรตายอ่ะก็รักพี่อ่ะรักป้ารักน้ารักลุงอ่ะรักเธออ่ะมันจะมีลูกอ้อนตรงนี้ที่จะเสริมเข้ามาได้
ครับ
นิดๆนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะมาเร็ว
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคและสุดท้ายค่ะ